สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ เราเพิ่มข้อมูลที่เป็น text ธรรมดาไปแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเพิ่มเป็น dropdown เป็น toggle เป็นสวิตช์อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาข้อมูลมาแสดงเป็นในตารางก่อนนะครับ จะได้ดูข้อมูลง่ายๆนะครับ ว่ามันเพิ่มแล้วจริงๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปกดดูในฐานข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผม route person นะครับ copy บล็อกนี้มาอีก 1 ชุดนะครับผม ทันผมไหม copy บล็อกนี้นะ method เปลี่ยนจาก post เป็น get นะครับ เปลี่ยนตรง description เราด้วย ชื่อเดิมนี่แหละครับ ตรงนี้จาก create เป็น list list เป็น list นะ list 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 ข้อมูลออกมานะครับ แน่นอน error นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัวแปร เรายังไม่ได้สร้าง controller ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอามา add ก่อน เราทำย้อนกลับนะครับผม create import list เข้ามานะครับ ผมทำนี้นะ ใช้สร้าง controller list มาใส่นะครับ ในตรง person เปลี่ยน method เป็น get แล้วเราก็ import list เข้ามานะครับ ต่อไปเราก็ไปเขียน list นะครับ ในไฟล์ controller นะครับ มาที่โฟลเดอร์ controller person นะครับ list นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ export list นะครับผมเท่ากับ async async request res arrow function นะครับ request res async เดี๋ยวนะโอเค ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ try กับ catch นะครับ catch catch ก็มี error นะครับ ถ้ามี error ทำอะไรนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปบล็อกนี้เลยนะครับผม คอมเมนต์ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้ ตรงนี้ก็คือส่วนของโค้ดเรานะครับ ในส่วนของ try นะครับผม ง่ายไหมฮะ เรามีตัวอย่างแล้วเนี่ย เราก๊อปมาบล็อกบล็อกบล็อกง่ายเลยนะครับผม ทีนี้เราไปดึงข้อมูลออกจากตัว Database นะครับ เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว เป็น person ซ้ำกับใครไหมเดี๋ยวผมนึกอยู่ person ใหญ่นะครับ person ใหญ่ก็คือตัวแปรที่เราเนี่ยที่เราใช้ติดต่อกับ Mongo ที่เราติดต่อกับโมเดลเห็นไหมฮะจุดอะไร จุดไฟล์นะครับผม วงเล็บปุ๊บ ตรงนี้ใส่ เราดึงออกมาทุกอันนะครับผม ดึงออกมาทุกอันนะครับ แล้วเราจะให้มันเรียงนะครับ ให้มันเรียงตาม Create นะครับ create เราก็ใส่ตัวแปรลงไปเลยนะครับ create at นะครับ เรียงตาม create ก็-1 -1 ตรงนี้เห็นชัดไหม created at -1แล้วก็ exact นะครับนิดนึง execute นะครับผม เดี๋ยวนะ ตกหล่นอะไรไปไหม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผม ลองไม่ได้เนาะ ลองได้ลองได้ เดี๋ยวผม let send person ออกมาดูหน่อยดิ เดี๋ยวผม let send person ออกมาดูนะครับ ผมจะเรียกตรงนี้เลย ไม่ได้ข้อมูลออกมา ไม่ได้ข้อมูลออกมานะครับ ไฟล์ source created d หาย มี error แป๊บนึงนะเซิร์ฟเวอร์ผมขอ console log ออกมาดูหน่อย Promise pending โอเค ลืม await นะครับผม ผมลืม await นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอเค ออกมาแล้วนะครับ ลืมใส่ตรงนี้นะ มันทำงานไม่รอกันเลยนะครับผม await มี async แล้วอย่าลืมใส่ await นะครับผม โอเค โค้ดเราถูกต้องแล้ว เดี๋ยวตรงคอนโซลผมเอาออกแล้วกัน เดี๋ยวมันจะลบ จุด endpoint ของเรา ตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้ว เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ เราได้ข้อมูลแล้ว ที่ path นี้นะครับ path นี้นะครับ method get หลังบ้านเราเสร็จแล้วนะ หลังบ้านเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ front end นะครับผม ผมจะปิดคอนโทรล ผมจะ copy ตรง route นี้ไปนะครับผม front end ให้เราอย่าเพิ่งไปไหน ให้เราแวะที่ฟังก์ชันก่อนนะครับ folder client src component function person นะครับผม แวะตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ Export con get person เท่ากับ async parameter ไม่ใส่ A A W A I T A X I O S get นะ method get จริงๆก็ก๊อปด้านบนมาได้เลยนะครับ แต่ผมเดี๋ยวพาพิมพ์นะครับ เราก็ใส่ process env จุด react app api บวก person method get ค่านี้ค่านี้โอเค ทีนี้เราเขียนฟังก์ชัน get แล้ว ไปที่ person ถูกต้องถูกต้อง ไปที่หน้าเว็บตัวนี้ของเรานะครับ เราจะเอา table มาวางด้านล่างใช่ไหมนะครับ table เดี๋ยวเราค่อยเอามา เราขอดูข้อมูลก่อนมาถึงหรือยังนะครับ ผมจะปิดตัวหลังบ้านไปหลังบ้านไม่เกี่ยวแล้ว ไปที่โฟลเดอร์ page นะครับ send from text นะครับผม ผมจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมา1ฟังก์ชัน อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ มาด้านบนก่อนนะครับผม เอา use effect เข้ามาก่อนนะครับ หลัง use state เนี่ยนะครับ use effect ท่านใดที่เขียน React ก็น่าจะทราบดีนะครับ use effect ก็คือมาถึงทำงานฉันก่อนเลยนะ แวะก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งไปทำอะไร แวะ use effect ก่อนนะครับผม ประกาศไว้รอเลย use effect นะครับ ข้างในก็เป็นพารามิเตอร์เป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ใส่คอมมาแล้วก็ array เข้า array ว่างๆเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่ infinity loop นะครับผม เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวนะ เราเขียนอะไร เราเขียน get person ไปใช่ไหมครับ copy get person ในฟังก์ชันนะครับผม แน่เรา import มาแล้วเรา import create มาแล้ว เราเอา get person เข้ามาด้วยนะครับผม โอเค เขียนฟังก์ชันโหลดข้อมูลเข้ามา load data เท่ากับ เขียนฟังก์ชันว่างๆเข้ามา ฟังก์ชันว่า load data ฟังก์ชัน load data นี้ทำงานอะไร ทำงาน get person ทำงาน get person ไม่มีพารามิเตอร์อะไร มีจุด then then ก็มี red มี then ต้องมี cat มี cat มันก็เหมือนอะไรครับ เหมือนตอน create ไง จริงๆก๊อปก็ได้เลยนะครับผม เขียนสไตล์กันอย่างนี้อยู่แล้วแหละ console log error ตรงนี้ก็ console log res data res ก่อน เดี๋ยวผมให้ดู res ก่อนว่าได้อะไรมานะครับผม อ๋อ มันยังไม่ทำงาน โทษทีนะครับผม เราเขียนฟังก์ชัน load data โหลดมาแล้วก็ให้มัน get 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 มี then มี cat ใช่ไหมฮะ load data เรายังไม่ได้สั่งให้มันทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา load ฟังก์ชัน load data เนี่ยมาใส่ใน use effect นะครับผม สั่ง ได้ข้อมูลมาเห็นไหมฮะ ได้ข้อมูลให้เราสั่งให้มัน console log res นี่ใช่ไหมครับ มันก็ได้ res config res data ออกมา 3 อัน เห็นไหมข้อมูลใน database ของเรานั่นเองนะครับ 3 ตัว 3 อันนี้นะครับผม res จุด data นะครับผม วิธีการเข้าถึงตัวข้อมูล res จุด data เห็นไหมจุด config ก็ได้อันนี้ จุด data ก็ได้อันนี้ โอเค ทีนี้ก็แบบ ไม่ต้องแสดงเยอะแล้ว แสดงแค่ Data ออกมา โอเค ได้ Data มาแล้วนะครับ 3 อัน เราจำเป็นต้องเก็บไหม Data นี้ ถ้าจำเป็นต้องเก็บ เก็บเพื่ออะไร ถ้าไม่เก็บก็สั่งแสดงลงตารางเลยก็ได้นะ แต่เก็บไปเถอะนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บให้ดูครับ วิธีเก็บข้อมูลนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผม ให้เรามาด้านบนนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ส่งไปใช่ไหมครับ ข้อมูลส่วนข้อมูลที่รับมา ก็ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อันด้านบนเก็บ Data ที่ส่งไป ตรงนี้ก็ใช้ชื่อว่า value แล้วกัน values อันนี้ก็เป็น set value es เท่ากับ use state เป็นแบบ array ว่างๆไว้ก่อนนะครับ array ว่างๆไว้ก่อนนะครับ array ว่างๆไว้ ตรงนี้พอเราได้ข้อมูลมา เราก็ set value เท่ากับ res data ได้ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะ ตรงนี้ผมปิด ผมจะลอง console log ด้านนอกดูนะครับ ผม console log value ออกมาดูเนาะ ว่ามันเก็บให้ผมจริงหรือเปล่านะครับนี่นะครับเก็บเสร็จ ผมจะมา console log ตรงนี้ เก็บยัง ตอนแรกยังไม่มีพอไป get มาปุ๊บมี โอเค โอเค ข้อมูลมาแล้วเก็บไว้ในตัวแปรเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราเอาตัวแปรนี้มาใส่ตารางนะครับสำหรับการใส่ตารางเนี่ย มันเป็น component ที่แบบใหม่นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนใช้ตัว table ของ Ant นะครับผม เหมือนเดิมนะครับเมื่อมาอยู่ที่เว็บไซต์ของ Ant แล้วนะครับ ให้มาที่ table นี่ table สิ่งที่เราจะต้องมีคือ data source ซึ่งเรามีแล้วนะครับเรามีแล้วก็คือ value ของเราเมื่อกี้นี้ 2 คอลัมน์ที่เราจะต้องพิมพ์เอง คอลัมน์ กับตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไว้ตรงนี้ไว้ดูหน่อย เราสร้างคอลัมน์ขึ้นมา สร้าง Object Column ขึ้นมาก่อนนะครับเก็บแค่2ตัวนะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ ผม con lum lums lu lum ns เป็น Object Array ธรรมดาง่ายๆนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วย Title นะครับอันนี้คือชื่อที่เราจะพิมพ์ตรงหัวตารางนะครับ ประกาศเป็นอะไรก็ได้นะครับผมเป็น string ของผมก็จะเป็น Title ชื่อเดียวกันเลยเนาะ Data Index นะครับ ก็คือข้อมูล ของเรานะครับว่าเราจะให้มันเราที่ ชื่อคีย์ที่เราจะชี้ไปหาข้อมูลของเรานะครับก็จะต้องตรงกับตัว Data ของเรา ตัว Data เราชื่อนี้ เดี๋ยวเอา ID มาด้วยก็ได้แต่เดี๋ยวค่อยเอามา คีย์ของเราก็คือ Title กับ Detail เห็นไหม อันนี้ก็ Title ก่อน คีย์นะครับใส่ไปด้วยนะครับ ก็ใส่ชื่อของมันนี่แหละนะครับ2นะครับก็คือ Detail Title Title ก็คือ ผมใส่ภาษาไทยจะได้ดูง่ายๆรายละเอียด ชื่อเรื่องจะได้รู้ว่ามันสามารถแก้ไขได้นะ ชื่อ ส่วนตรงนี้ ตามใจฉันไม่ได้นะครับ ตรง Data เฮ้ย Data Index ดิ Data Index นะครับ โทษที แก้อันบนด้วย ชื่อที่เรามาจากฐานข้อมูลก็คือ detail key ก็ใส่อันเดียวกันไปนั่นแหละ เดี๋ยวเอาแค่ 2 อันก่อนนะครับ ผมกด save 1ครั้ง เท่านี้ เท่านี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ant เรามาที่ล่างสุดเราเห็นไหมฮะ เราเห็น component table นี้ไหม เราก๊อปไปเลย เราก๊อป component นี้มาเลย คัดลอกนะครับผม เอามาวางในส่วนที่เราต้องการให้แสดงผลนะครับ ฟอร์มผม จบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม hr คั่นแล้วก็เอา table มาวาง แน่นอนนะครับ error เดี๋ยวผมเอา table เนี้ย ต้อง import ด้วยนะครับ ผมก๊อปคำว่า table นะครับ ขึ้นมาบนสุดเลย ตรงนี้ เรา import มาด้วยนะครับผม error ไหม data source ไม่มีถูกต้องนะครับผม data source ของเราก็คือ value นะครับ เราเอา value เนี่ย มาใส่แทน data source มาใส่แทน data source มาแล้วนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งก็มาแล้วนะครับ unique key โอเค เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับ component ที่เรา import มาของ Ant เนาะ มันต้องการ property ก็คือ data source ก็คือข้อมูลที่จะใส่ลงไปในตารางนะครับผมเราก็ใส่ value เข้าไปนะครับ คอลัมน์นะครับก็คือคอลัมน์ที่เราไปสร้างเมื่อกี้นี้ก็คือหัวตาราง หัว table ของเรานั่นแหละนะครับ สำหรับตัว value เนี่ยมันจะต้องอยู่ในลักษณะของ แบบนี้นะครับเป็น object แบบนี้นะครับ ถ้าถูกต้องถูก format เนี่ยก็หยิบมาวางได้เลยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เวลาเราดึงมาจากฐานข้อมูลเนี่ยมันก็เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับหรือว่า ดึง get มาจากเว็บไซต์ที่เป็น API มันก็เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวนิดนึงมีอะไรแดงๆนี้ไม่ค่อยสบายใจนะครับผม เพิ่มนิดนึงนะครับเพิ่มนิดนึงนะครับ ให้เรามาเพิ่ม property ตรง table นะครับว่า row key นะครับ ใส่เป็นอะไร ใส่เป็น underscore id นะครับ ก็คือ underscore id ของข้อมูลเรานั่นแหละ เอามันมาเป็น key นะครับ เอามันมาเป็น key Error ก็หายไปนะครับผม ข้อมูลเรามาแสดงแล้วเห็นไหมครับ ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวเราลองเพิ่มข้อมูลขึ้นมาหนึ่งอัน มันจะยังไม่ refresh นะ ผมยังไม่สั่งให้มัน refresh เดี๋ยวผมลองพิมพ์เพิ่มข้อมูลมาหนึ่งอัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปึ๊บ ยังไม่มา แต่ข้อมูลลงฐานข้อมูลแล้วเห็นไหมครับ ยังไม่มา ไม่ยากนะครับ เราเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมา หลังจาก on submit นะครับ หลัง then เนี่ย เวลามันตอนมัน then แล้วเนี่ย ให้เราเอาฟังก์ชัน load data นี้นะครับ ที่เราเอาใส่ใน use effect เนี่ยนะครับ เอาฟังก์ชัน load data เนี่ยนะครับ มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอมันกด submit พอมันทำงานเสร็จ ถ้าไม่มี error มันก็จะโหลด data ใหม่ ใช่ไหม ลองดูนะครับผม อีมาละเห็นไหมฮะ โอเคนะครับสำหรับการเอาข้อมูลมาใส่ตารางนะครับผม ก็ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไป EP ต่อไปเราเอาพวกตัว radio button drop down list พวก switch toggle มาใส่แล้วแก้ไขแบบ real time นะครับ ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ